มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
You have defeated an enemy. An enemy has been
夢と希望の代名詞になるなんて。
Nice assist. An enemy has been defeated. Onslaught. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Dominating. An ally has been defeated. Enemy double kill. Your team has destroyed a
โอเคครับก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยกันนะครับผมอยู่กับผม BlackstarOnline นะครับ
ゆっ。
เดี๋ยวนี้เราจะทำการเล่น Annette กันนะครับผมซึ่งน้องอ่ะได้รับทำการ buff ไม่ว่าจะเป็น skill 1 2 แล้วก็3นะครับผม
踊っていたい。
ซึ่งเอาตามตรงนะผมชอบมากเลยนะอย่างเงี้ยมัน
こんな感覚、すごすぎる。
ทำให้ตัว Annette อ่ะค่อนข้างที่จะเล่นง่ายขึ้น ไหนจะเป็นการ combo ของ skill 1 2 อย่างเงี้ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่เหมือนกัน การ buff มาในรอบนี้ผมเชื่อว่าน้องอ่ะต้องติดอยู่หนึ่งใน meta ในเลน mage แน่นอน เพราะ damage น้องอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกันนะถ้าต่อไปแบบเรื่อยๆอย่างเงี้ย skill น้องก็ค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วด้วย แต่ผมก็เชื่อว่าในอนาคตอ่ะต้องโดน nerf แน่นอน <laughs> ยังไงก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นต้องรีบเล่นก่อนนะครับผม <laughs> โดยเฉพาะ ultimate ของตัวเนี้ยผมชอบมากเลยนะมันสามารถแบบเคลื่อนที่ได้แล้วอ่ะแล้วมันคอยสกัดในวงไฟได้ค่อนข้างที่จะดีด้วย ทุกเกมเนี้ยผมลองเอา Annette ไปเล่น mage ดูค่อนข้างที่จะ work นะลองไปเล่นดูกันได้เลย damage ช่วงต้นเกมเราอาจจะไม่ได้ค่อยแรงมากหรอกนะเดี๋ยวเราต้องรอสักกลางเกมหน่อยอ่ะเดี๋ยว damage เราก็จะมาแล้ว
醜いアヒルの子の私が
แต่ของที่ผมจะออกอะผมจะพยายามออกของช่วย
この舞台に立って
sup ในทีมด้วยดีกว่าแล้วก็จะออกพวกลด
夢と希望の代名詞になるなんて。
cooldown สัก 2 ชิ้นก็น่าจะโอเคแล้ว โอเค นะเราเวล4แล้วครับ เดี๋ยวมันต้องเกิดการ fight อ่ะ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มาแล้วมาแล้ว ต้องเปิด ulti ปั๊บเนี่ยเห็นไหม ชอบอ่ะ
You have defeated an enemy.
Enemy has been defeated.
ต่อไปเรื่อยๆครับ
An ally has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ
落ち着いて。
ผลักไปนู่นอ่ะโดนแล้วเห็นไหมครับ ค่อยๆตอดไปครับ อ้าว
Ultimate.
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ลาดนะนี่นะเพื่อน <laughs> sorry อ่ะมาแล้วมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรากลับเลนเราเลยครับอย่างนี้ เอ้ย
Music Flash!
<laughs> ไม่เหลือไปสักตัวเลยเพื่อน <laughs> อ่ะ ไม่อยู่ ไปทีคลิปเลย
ずっと歌っていたい。踊っていたい。こんな感覚、すご
อันแน่ บังอาจมากแรด
すぎる。ゆっ。
อ่ะตีเออ เดี๋ยว
An ally has been defeated.
อ้าวไม่อยู่
An ally has been defeated.
อุ้ย <laughs> ข้างล่างจมหนักเลยเว้ย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคมา ไปไหนเพื่อน
邪魔をしないで。
An enemy has been defeated.
สกัดดาวรุ่ง <laughs> โอเค เนี่ยชอบน้ำอย่างเงี้ย
One, two, three, one, two.
ไปอ่ะ
ああ、
ต้องถอยละ
また間違えた。
อยู่พุ่มไหมวะเนี่ย
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ปั๊บ ไม่มีครับ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ปั๊บ
サイクロン
ไปโน่นไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
出ていって。
จะได้ไหมวะเนี่ย
はっ。
ต้องได้แหละ
不思議だな。醜いアヒルの子の私が、
มาครับมา
この舞台に立って、
ตีบ้านตีบ้าน
夢と希望の代名詞になるなんて。
นะ อันตีแล้วปั๊บ เรียบร้อย หน้าที่ของเราตอนนี้คือสกัดแล้ว
An enemy has been defeated.
ยกสวย
Onslaught.
อ้าว
An ally has been defeated.
<laughs> เพื่อนหายไปแล้ว
ゆっ。
อุ๊ย
An ally has been defeated.
เขาฟิกมา เลย
チケットないなら出ていって。
ปึ๊บ เอ้า เขากดลูกแก้วแล้วอะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
กลับแล้วเด้อฮะ
Your team has destroyed a tower.
อันติปั๊บ เรียบร้อย bye bye
不思議。
See you tomorrow ครับ
これが夢の力なのかな。
全然違うな。緊張して。
มา บ้าน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ เฮ้ยไม่ทันแล้วว่ะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
สวย ครับ
An ally has been defeated.
เอาบนได้นะครับล็อกซี่ เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวให้ carry กับป่าเขากันกลาง
Heat it up, Annie! セフィーラさんが言ってた。
มา ตีเพื่อน
かぼちゃだと思えば
ตอนนี้ เมจเขายังอยู่กลางอยู่เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เขาขึ้นมาแล้ว
緊張しない。ゆっ、ふっ。
มา
Your team has destroyed a tower.
วิมาสามเลย เอาตีเลย เรียบร้อยครับ
Enemy has been defeated.
สวยครับ
Dominating.
センセーションのライバルは私のライバル。
เดี๋ยวออกมงกุฎเลยครับอย่างนี้เร่ง damage ไปเลย
チケットないなら出ていって。
มาได้ละ
いや。
ป้อมเลนมังกร
ปั๊บ
An ally has been defeated.
ของเรา ถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ゆっ。
ได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ต่อไปก่อน
One, two。ああ、また間違えた。
Your team has destroyed a tower.
มาละ ปึ๊บ เกือบครับเกือบเมื่อกี้นี้ถ้าจับได้นะสวยเลย
チケットないなら出ていって。
เจอคีร่าหยิบแอนเนมมาแก้ทางไว้ดีไหม <laughs> เปิดอันตีสกัดมันไว้ก่อน เห็นไหมเห็นไหม damage เราเริ่มแรงแล้ว มาแล้วคือ ตีเลยหนีเพื่อนหนีหนีหนี
Has been defeated.
ปะถอยเพื่อนถอยถอย เมจเขายังไม่กลับอ่ะ
Ultimate.
หิวอ่ะ ผลักโดนไหมวะ เอาดี <laughs> ฟุกชิบ
Legendary.
不思議。
หาย
これが夢の力なのかな。
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
出て行って。
เฮ้ยล่างล่างล่าง
An enemy has been defeated.
เยี่ยมครับ
ずっと歌っていたい。踊っていたい。
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
หวังว่าขึ้นทันนะ
すごすぎる。
<laughs> ขึ้นเวทใหญ่ทันอยู่มั้ง
โจมตี Dark Slayer โจมตี Dark Slayer
อ่ะในภูมิไม่มีครับปลอดภัยอยู่
不思議だな。醜いアヒルの子の私が、この舞台に立って、夢と希望の代名詞になるなんて。
เฮ้ย carry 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 ต้องเปิด ulti ปั๊บ เรียบร้อย
Onslaught. An enemy has been defeated.
ไป
やっ。
เพื่อนตี dark อยู่อะ
セフィーラさんが言ってた。かぼちゃだと思えば、
คงไหวแหละเดี๋ยวเราตีป้อมกันเลยแล้วกัน
緊張しないって。
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
あれ？
อ่ะไม่มีครับอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
一体何？
Your tower has been destroyed.
น่าจะได้ป้อมมั้ง อุ้ยมันฟิกมา หลบเลยเพื่อน
An ally has been defeated.
แต่มันล้างแล้วล่ะมันล้างแล้ว
Enemy double kill.
นี่เห็นไหมครับ skill เราก็ป่วนทีมอีกฝ่ายได้ค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ
Team has destroyed a tower. Bloodbath. An enemy has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Your team has destroyed a tower.
เห็นไหมครับ แป๊บๆเราก็จะใช้ skill ได้แล้ว มัน cooldown เร็วแล้ว
Dominating.
ulti ผมพร้อมครับ เรียบร้อยคีล่าไปซะ
Double kill.
みんな、落ち着いて。
สวย เยี่ยมครับ
Triple kill.
อ้าว เอ้ยเกมไว อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ ตีเข้าไปตีเข้าไป โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรอบนี้ ค่อนข้างที่จะ buff มาดีนะผมชอบเลยอย่างเงี้ยเล่นง่ายขึ้น ทุกอย่างค่อนข้างที่จะโอเคมาก แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวมันก็โดน nerf อะ <laughs> เอ้ยแต่ถ้ามัน buff มาอย่างเงี้ยก็อยากให้มี skin ใหม่ๆของตัวน้องเข้ามาด้วยนะ โอเคครับก็ถ้าหากที่ชื่นชอบในคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกันนะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ